เมื่อก้าวเข้าสู่วัยเกษียณนะคะ พี่ๆหลายคนอาจจะเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องปัญหาคุณภาพการนอนค่ะที่ลดต่ำลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนไม่ค่อยหลับนะคะ นอนหลับหลับตื่นตื่นบ้าง รวมถึงการนอนแล้วตื่นมารู้สึกว่าไม่ค่อยสดชื่นเลยค่ะ ซึ่งปัญหาคุณภาพการนอนที่ลดต่ำลงเหล่านี้นะคะ ก็ยังส่งผลต่อเรื่องของสุขภาพค่ะ รวมทั้งนะคะ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหวานยังแฮปปี้ค่ะ วันนี้นะคะเราต้องเปลี่ยนสถานที่ในการจัดรายการกันนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็เลยต้อง work from home ค่ะ แต่ยังไงนะคะ ยังแฮปปี้ก็ยังคงผลิตคอนเทนต์ดีๆเพื่อพี่ๆต่อไปค่ะ วันนี้นะคะ น้ำหวานจะพาพี่ๆค่ะ ไปรู้จักกับอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณภาพการนอนของพี่ๆดีขึ้นได้ค่ะ ซึ่งจะเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ พี่ๆหลายคนนะคะ อาจจะยังไม่รู้ว่า ASMR มันคืออะไร ASMR นะคะ ย่อมาจากคำว่า Autonomous Sensory Meridian Response ค่ะ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆนะคะ ว่าการตอบสนองต่อประสาทความรู้สึกอัตโนมัติค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ คลิป ASMR ก็กลายเป็นชื่อย่อในการเรียกคลิปต่างๆ ที่มีการกระตุ้นโซนประสาทของเราค่ะ พี่ๆอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะคะ ตัวอย่างค่ะ ก็อย่างเช่นเสียงแคะหูนะคะ เสียงนวด เสียงหั่นผัก เสียงอะไรก็ได้ค่ะ เสียงต่างๆที่มีผลต่อระบบโสตประสาทของเรานะคะ โดยที่เสียงเหล่านี้ค่ะ จะไปกระตุ้นโซนประสาทนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเคลิ้มผ่อนคลายแล้วก็ง่วงค่ะ พี่ๆหลายคนก็อาจจะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าแล้วไอ้เจ้าคลิปเสียง ASMR เนี่ยมันส่งผลต่อการนอนหลับจริงหรือเปล่าคะซึ่งแน่นอนว่าวันนี้น้ำหวานมีคำตอบค่ะ จากผลการทดลองนะคะของดร.กิเรียค่ะ จาก University of Essex นะคะ ที่ได้ทดลองนะคะในกลุ่มตัวอย่างค่ะ ที่ให้ผู้ทดลองนะคะ ฟังคลิปเสียง ASMR ในขณะเดียวกันก็ได้บันทึกคลื่นสมองไปด้วยค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ของการทดลองนี้นะคะ ก็คือเสียง ASMR ค่ะ มีผลต่อสุขภาพในเชิงบวกของผู้ฟังจริง และยังสามารถช่วยลดความเครียดแล้วก็สร้างอารมณ์ในเชิงบวกได้อีกด้วยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ แต่อะไรที่เยอะเกินไปก็ย่อมไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เจ้าคลิป ASMR ก็เช่นกันค่ะ ถ้าพี่ๆนะคะ ฟังคลิปเสียง ASMR แล้วก็กำลังเคลิ้มหลับไป ก็อย่าลืมถอดหูฟังก่อนนอนด้วยนะคะ เพราะว่าแทนที่จะเป็นการผ่อนคลายนะคะ จะกลายเป็นว่าเราทำลายสุขภาพแทนค่ะ เพราะว่าเราต้องใส่หูฟังนะคะ ตลอดทั้งคืนค่ะ มันก็จะไปทำลายโสตประสาทของเราแทนค่ะ น้ำหวานหวังว่าพี่ๆจะลองไปฟังคลิปเสียง ASMR แล้วก็เผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เพิ่มประสิทธิภาพในการนอนของพี่ๆได้นะคะ ยังไงถ้าพี่ๆคนไหนลองฟังแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกน้ำหวานด้วยนะคะ อะไรที่ดีอะไรที่เหมาะเราพร้อมไปสรรหามาแบ่งปันให้กับชาวยังแฮปปี้แน่นอนค่ะ ยังไงวันนี้อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชาวยังแฮปปี้ทุกคนด้วยนะคะ ยังไงวันนี้น้ำหวานขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ